ดึกดื่นดาวเดือนเลื่อนลอยลับลาลงต่ำ หมอกลอยย้อยช่ำพรำพรมลมพริ้วสยิวใจ กลิ่นพยอมหอมเย็นคอยกล่อมไพรกลิ่นแก้มหอมกล่อมใจ ในกระท่อมกล่อมให้นอนกกกอดนางนอนแนบนวลน้องนางนอนนิ่ง โอบอิงอ้อยอิงอ่อนอิงนางน้องร้องวอนแววยินเสียงนกกาลาสังคอนจูบให้น้องตื่นนอนก่อนไกลขอลาแก้วตา กลิ่นกล้าวแก่นใจ หอมติดกายกลัวกรุ่น อกอุ่นอุ่นละมุนละไม หนักหนา จำใจจากไกลการดา จูบซับน้ำตา เมื่อคราฟ้ารุ่งรางรางก่อนจากกันไกลจูบลาขวัญใจ จอมจิต พี่พาพลั้งผิดพลาดไปใครรู้ ว่าชูนางอับอายถึงฟ้าดินทั่วถิ่นบางพี่ยอมรับหมดทางว่าเป็นชูนางแน่นอน สาธุเจริญธรรมครับ คุณสำราญผมลืมคุณสำราญไปเลยต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก่อนจากกันไกลจูบลาขวัญใจจอมจิต พี่พาพลั้งผิดพลาดไปใครรู้ว่าชูนางอับอายถึงฟ้าดินทั่วถิ่นบางพี่ยอมรับหมดทางว่าเป็นชูนางแน่นอน ครับเดี๋ยวนี้คือเพลงสุดท้ายสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฮะวันนี้ผมต้องขออภัยคุณสำราญด้วยเมื่อกี้ผมเพิ่งนึกออกนะฮะว่าคุณสำราญยังอยู่นะในห้องนะฮะผมไม่ได้ร้องเพลงให้คุณสำราญเลยแม้แต่เพลงเดียวนะวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เตือนแล้วนะครับว่าถ้ายังอยู่ในห้องนะครับให้ส่งอะไรเข้ามาบ้างนะฮะผมจะได้รู้ว่ายังอยู่นะบางทีผมก็ลืมจริงๆนะฮะว่ายังอยู่ในห้องนะครับผมเลยลืมไม่ได้ร้องเพลงให้คุณสำราญนะครับต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่รับฟังมาจนกระทั่งจบรายการนี้นะครับ